Card Game นะครับผม Seed Player แวนการ์ดD นะครับผมก็ สีไหนโอ้เทาเจอเหลืองนะครับผมเหลืองเริ่มก่อน
สีเทา ผมดูให้
แค่สามก็พอ
จังหวะครับ ทิ้ง ไว้ผ่านเลย
ไปนะ
เอ้ย
จั่วครับ
ทิกสามไปติดกันเหรอ
เป๊ะ
ไอ้ห่า
เอ้ยทิก
หกใบ
หกใบ
จะได้ เราเป็นคนเล่นแมกโนเลีย
ดูด้วยนะเผื่อใครเล่น เล่นพลาดไปนะ warning แจก warning ได้เลย
กี่วันนิ่งแพ้นี่
ต้องเอาลูกเต๋าเหมือนสมัยก่อนไหม
ต้องเป็นลูกเต๋าขาว
มาป่าลูกป่า
อ๋อ
โอเทโนทาน
แล้ว
จั่ว
แปะแวน
ไม่ป้องกัน
ค่ะ
ก่อนนะ
เฮ้ยคิ
เทิร์นเลย
ตัว ทิ้งหนึ่ง
คิดได้เลย
ไร สกิลไล่ไล่โชว์เกตสามสองใบ
วันนี้ตั้งแต่ต้นเกม
เปิดท็อป ขอ
ดังทิ้งดัง
เฮ้ย
เอ้ย
โหดด้วยว่ะ
แบทเทิล
เขาเปิดดี
หมื่น
เข้าเลย
ตอน
เอ้ย
สองสาม
15,000ไม่พอแล้วครับ
อุ้ย
โดนนะ
ผ่านเลย
จั่วข้าง
โอ้ยตีข้างตีข้าง
โอ้ที่
เอาลงเกมสามตัว
แต่ว่าสี่
ไว้ก่อนเลย ตายเลย
กูว่ากูไม่ได้ไปต่อแล้ว
เฮ้ยอย่าโชกพี่บ่าวอย่าโชก
ฮิวหายไปสองใบ
ไม่ได้เช็คโอเวอร์ดี
คีน อีกพี่ทำไงดีวะ
โจ๊ก
15ข้าง
เฮ้ย ไม่กล้า
สองใบ
สเปซทริสตา
จัว
เกมแบบอย่างเยอะเกมลุกไม่มี
มีนะเมื่อกี้คุณไม่ยอมตีแวน
อะไรมาจบเลย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมพยายามได้ดิหัวเขาลงมาเลย
เวทหก
ใช่ได้ใช่ได้
ไป
บ้า
เกตสองโดนบา
โชว์สามใบ
10,000สองข้างนี้20,000
สามตัวนี้
ไม่
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่พ้นหรอก
เก่ง
อยากได้หนึ่งเคาน์เตอร์บลาสอ่ะ
ไม่ให้ได้ไหม ตี
เอาไป
ผ่าน
ทิ้งไปไหนดีว่า
ไอ้ยาเราเก่งเกิน
แน่นอนอยู่แล้ว
แตก
มาไม่ต้องนี่วะ
แบทเทิล 15คิดสกิล
กาจริงเลยเจ็บห้า
15
กัน
เข้าเลย
จะรู้ไหมเพื่อนการทิ้งการป้องกันก็แห่เต็มที่เลย
สาม
ภาษาโนเดอร์
อ๋อ
สกิลแวนทิ้งมือหนึ่งใบ
ที่เริ่มหลังใช่ไหม
ดูคริติคอน
ทิ้งครับลุก
เก่ง
ภาษาจะไป
มั่นใจพี่มั่นใจในการเปิดคริติคอนพี่
ผ่านเลย
หน้าบวกหมื่นแล้วก็
ไอ้เหี้ย
เรารู้ต้องการดาเมจไปทำอะไร
เปิดตีคอสอง
จะชุบ
ทิ้งหนึ่ง
ไอ้ห่า
ไป
บวก5,000
อืม
แวน
สี่
ถ้าโลกของคุณเป็นอบิสซอลดาร์กไน
ต่ออีกใบไม่มี
อันนี้23
เท่าไหร่พี่13
เด้ง
ไม่มีบวก5,000อ่ะ
23
มันต้องเป็นอบิสโซ่ใช่ไหม
ต้องมืดมาก
ต้องมืดมาก
จำกันไปแล้ว
อุ้ยวอร์นิ่งตก
จัวโอ้โหไม่ต้องเสือ
ตอนนี้ปิดไฟเฉยๆยังไม่มืด
เดี๋ยวนะ13
13
แล้วใส่เข้าไปเยอะทำไม
คือผมตีข้าง
ปกติมันโจ
สอง
เอ้ยมันไม่โจ
ใช่
สองลูก
อันนี้สองลูก
โดนแน่
อันนี้
สีเทา
เฮ้ยมันต้องเอาไป
เอาหมด
ไอ้ยาไม่นะจะจวด
ไม่
25
เปิดไม่ได้อะไร
ได้นี้ใช่ไหม
เป็น
เอาเลยนะ
ตีหมี
อันนี้
ๆโอ้ยเอ้ยดูตาดีใจ
เอา
เท่าไหร่
20
เชิญครับ
ขอติ๊กเกอร์เลย
ออเดอร์คาร์บัสหนึ่งโซบัสหนึ่งดันผิดตามเกียร์สามในสนามสองใบชี้
อันนี้รู้สึกว่าเขาจะ
ออเดอร์5,000
เขาจะมา
สามใบตัวหนึ่ง
ถูกต้อง
สี่ใบแวนบวก100แบทเทิลเลยเมื่อกี้เพอก็15สามใบบวก5,000
โซบล่ะ
25 35
เฮ้ยได้เฉย
ได้ไงวะ
อันนี้ชี้บวกให้มันตัวนี้ใช่ไหม
ไหน
ใช่ออเดอร์ชี้ตัวนี้
ไม่เอาทิ้งอะไรนะโอเค
25 3ได้
อันนี้ก็ไม่มีอะไร
หัวจะปวดจีจริง
โอเค
5,000 5,000
ใบแรกสาม
อันนี้มีสกิลบวกบวกอะไรบ้างไหม
สาม
ไปเลยไปเลยห
สาม เช็คขวดจัด
นึ่งบ้านหนึ่งโซจน
สกิลแวนเจอเก็บสามทิ้งมือหนึ่งใบลุก
มาเลย
อันนี้ก่อน
อันนี้ก่อน25ครับ
5,000
ขอเป็นห้า
แวน
อันนี้เมื่อกี้35 45
ถ้าจะเอาตัวรอดต้องปล่อยไม่กล้า
กดคลิกไป
สามสอง
ไม่มี
ตัวหนึ่งที่หนึ่งตัว
รอพลังพัน
ขี้หมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย5,000
แล้วก็
ยอมตั้งนานแล้ว
อันนี้23
แล้วใช่ไหม
5 15,000
เฮ้ยได้ไง
มีเกรดสาม
เออ
คนนี้ไปแล้ว
ชัวร์
พีจีพีจี
เฮ้ยได้ไง
โอเค
ดารอ
โอ้ขึ้น
มืดมากๆแล้วตอนนี้
มืดมากๆแล้ว
โอ้ไม่น่าแล้วอ่ะ
จะเป็น15 25
ห้า
คริสตา
โอเค
ขอ
สองบาท
แล้วก็
มือเท่าไหร่
โอเวอร์เรส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ
ตีแวน สามสาม
ไม่กาดเยอะเกิน
ตายซะมอน
มาเลย
อันนี้แวนตี
ไม่มีอีก
43แวน
20,000
ทีเดียว
20,000 สามได้
ทีเดียว
ปล่อย
คีโอเวอร์
ตี
โอเวอร์คีไม่น่าตาย
เฮ้ยโดนนะ
อย่าโอเวอร์นะ
คีโอเวอร์นะ
แวน
กี่เดือนแล้วน้องต้องมือ
โดนนะ
เพื่อ
อ้าวคีพลังแวนเกียรสาม
แวน23เนาะ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าคิดกับกัน
ผมให้พลัง
ถ้าผมเช็คโอเวอร์แล้วก็
อันนี้แรงกว่า
ถ้าผมว่าตีได้
จริง
เพราะงั้น
อันนี้แรงกว่า
หมีกลับมาตีแวน
รอด้วย
สามหมื่น
เพื่อนหนึ่งครับ
โดม
ก็38 48
เออจะเป็น
แวนให้
สกิลครับ
25 25 23 48
ลูกคนนี้ผมเลยครับอันนี้
ตีกัน
แล้ว
แล้วกันเดี๋ยวไหลตาย
เดี๋ยวดิ
48อีกรอบนึง
ไม่ติดมันเปอร์เซ็นต์แต่ต้องบัสตก จนหนึ่งครับ
อันนี้
1 2 3 3
เท่าไหร่นะพี่เดี๋ยวเด่น
48
อันนี้เท่าไหร่บ้างนะ
ตามหน้าหมดเลย
ฟอนต์
เดี๋ยวนะอันนี้เทอร์นิฟายเหรอ
ทิ้งเจอ
ก็ได้ 15 15 13
33ข้างครับ
อยากได้อะไรก็บอก
เอ้ย35 35
ผมหวังโอเวอร์ตอนนี้
แล้วก็อันนี้จะ
ตีแวน
สกิลครับสามารถแก้ได้
ตีแวน
เอ้ยขอแค่รอดเองไม่ยากหรอก
ขอแค่40,000
เออน่าจะว่า
ไม่ให้
ใช่
ถ้ารอดนะ
20,000
ผ่าน
รอดอยู่
อย่า
ถ้ามันไม่มีเหลือง
เพอร์โซนาไร
หนึ่งครับชาร์จหนึ่ง
ขยับขึ้นไป
โอ้
ตีมาไม่กลับ
อันนี้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
อืม
เอาเรื่องอันนี้อะไรวะจะเข้าสู่
ผมไม่ลังเลและไม่เสียใจ
โอ้คนเสิร์ฟรับไป200
แบทเทิลครับ
มีแค่นี้แค่นี้
ลดโค้ด
โซบาร์ก่อนนะครับ
25
ทำได้ดี
โซบาร์จะบวก5,000
ดู
สองตัวนะ
25
รู้เอกรู้คร่าวๆเลยใช่ไหม
คุณรอดนะมันอยู่ไปถัดไป
โอเคนะเผื่อได้พลาดอันนี้
แพ้แล้วแพ้
เอาตีข้างเคาน์เตอร์
แล้วบอกแล้วให้เอา
กาดไม่ได้
ของไอ้เกนมา
ไม่เอาจะเล่นสีแดง
เวอร์รีน่าฟอนต์
สองก้า
เอาเรื่องว่ะโอ้โห
อันนี้35
นี้โม่
เดี๋ยวค่อยไปไต่จากสายหลัง
อันนี้ลงมา
สกิลเคาน์เตอร์บาร์ทิ้งมือหนึ่ง
มือเท่าไหร่
1 2 3 4
เมื่อถูกทิ้งเข้าโซ่
สแตนดอร์
แต่
ประสานเวท
ไม่มีเพอร์
ยาแดง
งาน
ยาแดง
ตรงนี้
เดี๋ยวรอยาเหลือง
เท่าไหร่วะ23
อันนี้ไอ้ยาแดงนี้ไม่มีโค้ด
ไม่ใช่
โค้ดบัสหนึ่งอันนี้
นี่ไงต่อที่เหลือ
อ๋อเลยเอาไปถึง
โอเค
เอต่อ
สิเงา
ใช่
เปิดตัวหน้า30,000
33แวน
ยาแดง
แล้วทีนี้ก็จะได้ใช้เอ็กต่อ
แวน
ไม่ใช่
เดี๋ยว
เข้าโซสองที่
เท่าไหร่
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยทำไมโอเวอร์ไม่ออกตอนนี้
สี่ใบ
เมื่อกี้ไม่ได้ทิกเกอร์ใช่ไหม
ได้ฟอน
เออได้อ๋อได้ฟอนต์อ๋อมันบวกหมื่นอยู่แล้วก็
สี่
สามแวน
15บวก13 28
อ๋อไม่
ใช่ไหม
ขอ20,000
20,000
ไม่เป็นไร
30,000
ได้เดียวนะ
บวก
บอกได้เดียว
บวกหมื่นบวก
แต่ว่าสองขีด
ยังไม่มี
ปล่อยปล่อย
ไม่มีคลิปตอนใช้แค่สี่
ก็มีเพอร์ด้วยเหี้ยชิบหายแล้ว
อย่าชงนะคุณอย่าชง
เจอเข้าเหรอ
ไม่ไหวเหรอ
เออใช่เจอเข้า
เน่าเกิน
เจอ
ยังไม่มียังมีสิ่งนั้นอยู่
หมื่นมิด
อ่ะคอกดสกิลจับโต
โอ้โห
ชี้หมื่น
ไม่เจออันนี้เท่าไหร่นะของน้องเป็น
บัตเทิลครับ
28เหรอ
มีเพอด้วย15 25
ของพี่เท่าไหร่
35
ของพี่25
สายร่วง
ใครครับใคร
ชี้เต็มมือ
อ้าว
ละเมา
Because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last and to believe.